ดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนุชาพานา มาจากโรงเรียนพิมพราชตั้งตองจิมสองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพาลีรดาคำมูล มาจากโรงเรียนพิมพลราช ตั้งตรงกิติฟองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรกาแสอุไร มาจากโรงเรียนพิมพลราช ตั้งตรงจิม12ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำกระแสแดงแชร์ชอกันครับ
หัวข้อเรื่อง ลูกโป่งพองโตกับขวดบุบเองได้ โชว์รับชมได้แล้วค่ะ
นี่เพื่อนๆ เราไปออกกำลังกายกันไหมล่ะ
ได้สิ แต่ทำไมพวกเราต้องออกกำลังกายด้วยล่ะ
ร่างกายของเราก็ได้แข็งแรงไง เพื่อนๆถอยหลังไปถึง9
แล้ววันนี้เราจะออกกำลังกายท่าอะไรกันดีล่ะ
งั้นวันนี้เราไปออกกำลังกายท่าหมุนเข่ากันดีไหมล่ะ
ได้สิ
หมุนเข่า10 ครั้ง
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
9 10 โอ๊ยทำไมมันเหนื่อยจังเลย เรามาดื่มน้ำกันเถอะได้
ได้ สิ โอ้ของเธอบุบมาแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ล่ะ
เรามาทดลองกันเถอะ
ได้สิ
อุปกรณ์ในการทดลอง กาน้ำร้อน เหยือกใส่น้ำเย็นและใส่น้ำร้อน
ขวดแก้วลูกโป่งค่ะ ขวดพลาสติกที่บุบแล้วค่ะ
แต่ในการทดลองนี้ พวกเราอาจารย์ขวดแก้วและกระบอกทดลองกันก่อนดีไหมล่ะ
ได้สิ
เริ่มจากน้ำลูกโป่งเข้าที่ปากขวดแก้ว ตามตัวอย่างนี้ครับ อันต่อไปเหยือกสองอันนี้ครับ อันแรกใส่น้ำเย็น อันที่สองใส่น้ำร้อน
แล้วเราจะใส่น้ำปริมาณเท่าไรล่ะ
เราจะใส่น้ำปริมาณทั้งสองอย่างให้เท่ากัน ตามสัญลักษณ์ที่ผมติดไว้ครับ งั้นเรามาเริ่มใส่น้ำเย็นกันเถอะ
ได้สิ
พวกเธอช่วยกันสังเกตด้วยนะ
ได้ สิ พอแล้วค่ะ
อันต่อไปใส่น้ำร้อน
แต่ก่อนที่เราจะใส่น้ำร้อนต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ
ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีมาแทนน้ำร้อนให้พวกผมหน่อยครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
เทได้เลยไหมครับ ใส่ไหนครับ
ใส่ในเหยือกนี้ครับ
เยอะไหมครับ
ตามสัญลักษณ์ที่ผมติดไว้ครับ
โอ้ยครูมองไม่เห็นสัญลักษณ์แล้วอ่ะ
พวกเธอช่วยกันสังเกตด้วยนะ
ได้สิ
พอยังอ่ะมองไม่เห็นนะครับ เอายัง
ยังครับ
พอยัง พอยัง พอยัง
พอแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเธอคิดว่าน้ำเย็นหรือน้ำร้อนไม่รู้บอกพองโตขึ้น
เราคิดว่าน้ำร้อนเราคิดว่าน้ำเย็น
งั้นเรามาทดสอบด้วยน้ำร้อนกันก่อนดีไหม
ได้สิ
เริ่มจากนำขวดแก้วที่มีลูกโป่งครอบอยู่ไปจุ่มในน้ำร้อนพวกเธอช่วยกันสังเกตด้วยนะ
ได้สิ ว้าวลูกโป่งของเราค่อยๆพองโตขึ้นแล้วจากลูกโป่งที่ยุบตัวอยู่กลายเป็นพองโตขึ้นแล้วจริงด้วยพวกเธอดูสิ
นี่ครับลูกโป่งของเราพองโตแล้วครับงั้นต่อไปเราไปจุ่มในน้ำเย็นกันเถอะ
ได้สิ แต่เราขอทดลองบ้างได้ไหมล่ะ
ได้สิ
พวกเธอช่วยเราสังเกตด้วยนะ
ได้สิ อุ๊ยลูกโป่งเขายุบตัวลงแล้ว
จากลูกโป่งที่พองโตกลายเป็นยุบลงแล้ว
จริงๆด้วยพวกเธอดูสิ
นี่ค่ะลูกโป่งของเรายุบตัวลงแล้วค่ะ
ทุกคนรู้ไหมล่ะว่าทำไมเอาน้ำขวดแก้วไปจุ่มในน้ำร้อนแล้วบอกถึงพองโต ได้เวลาเอาน้ำขวดแก้วไปจุ่มในน้ำเย็นแล้วบอกถึงยุบตัวลง
เป็นเพราะอะไรล่ะตีทำไมล่ะ
เป็นเพราะว่า เมื่อเราให้ความร้อนกับขวดแก้ว อากาศข้างในขวดแก้วจะขยายตัวขึ้นครับ แต่ขวดแก้วไม่สามารถยืดหยุ่นได้ ไม่สามารถแผ่ตัวได้ เมื่อเรานำขวดแก้วไปจุ่มในน้ำร้อน อากาศข้างในขวดแก้ วจะดันลูกโป่งให้พองโตขึ้นครับ
แต่เมื่อเรานำขวดแก้วไปจุ่มในน้ำเย็น อากาศภายในขวดแก้วจะรวมตัวกัน และอากาศภายในลูกโป่งจะย้อนกลับเข้ามาอยู่ในขวดแก้วค่ะทำให้ลูกโป่งของเรายุบตัวลงค่ะ งั้นเราก็สามารถทำให้ขวดพลาสติกที่บุบแล้วกลับมาพองโตได้สิ
ใช่
ใช่
แล้ว
งั้นเราไปทดลองกันดีไหมล่ะได้สิ
ได้ สิ
เริ่มจากนำขวดพลาสติกที่บุบแล้วไปจุ่มน้ำร้อนเพื่อใช้ช่วยกับสกีด้วยนะ
ได้
ได้
สิ อุ้ยชีเสียงดังก็แก๊กแล้ว
จากขวดที่บุบลงกลายเป็นขวดพองโตขึ้นด้วย
จริงๆด้วยพวกเธอดูสิ
เราจะขึ้นมาแล้วนะได้
ได้ สิ
พ่อใช้ช่วยกับสกีด้วยนะได้
ได้ สิ
หนึ่ง สอง สามว้า
ว้า วของเรากลับมาพองโตแล้ว
วขวดของเรากลับมาพองโตแล้ว ถ้าเรามาจุ่มน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันจะเป็นยังไงหรอ
งั้นเราไปทดลองกันเลยดีไหมล่ะ
ได้สิ พ่อใช้ช่วยกับสกีด้วยนะ
ได้
ได้
สิ อุ้ยฉันได้เสียงดังก็แกล้งแล้ว
จากขวดที่พองโตกลายเป็นขวดบุบลงแล้ว
จริงๆด้วยพวกเธอดูสิ
เราจะขึ้นมาแล้วนะได้
ได้ สิ
พ่อใช้ช่วยกับสกีด้วยนะ
ได้
ได้
สิ
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยของเราบุกลงแล้ว
ทุกคนรู้ไหมล่ะว่าทำไมนำขวดพลาสติกที่บุบแล้วไปจุ่มน้ำร้อนขวดพลาสติกถึงพองทุกคนล่ะ เป็นเพราะอะไรล่ะ
เป็นเพราะว่าเมื่อเราให้ความร้อนกับขวดพลาสติกที่บุกแล้ว อากาศข้างในขวดพลาสติกขยายตัวขึ้นครับ ซึ่งขวดพลาสติกมีคุณสมบัติสามารถยืดหยุ่นได้และสามารถขยายตัวได้ เมื่อเรานำขวดพลาสติกที่บุกแล้วไปจุ่มในน้ำร้อน ขวดพลาสติกจะพองโตขึ้นครับ
งั้นก็เหมือนที่เราทดลองกับขวดแก้ว แล้วก็ลูกโป่งเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้ว
สำหรับการทดลองนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทุกคนลองนำกิจกรรม ลูกโป่งพองโตกับขวดบุบเองได้ ไปลองทดลองกันดูบ้างนะคะ
และแล้ววันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ